สบายดี โดย
หมากบัว
หมากบัว
แคมทาง
สิเมือเลย
ย่านผีเลย
ย่านผี แบบใดผีนะมาแบบใดนี่ ฮะ
คือข่อย
คือข่อย เออ น่ะคือเจ้านี่ โอ้ย คือเจ้าผีมาโลดบ่ย่านดอกจ้ะ
ข่อยย่านเจอเพื่อน เพื่อนอุ้มลูกถ่ายนะ เพื่อนอุ้มลูกถ่าย
จ๊ะเอ สบายดี สวัสดีป้าลุง ใช้ลูกหล่ะ สบายดีแล้ว สบายดีป้าลุง น้องวิวสบายดีก็ลูก สบายดี ก้มหัวลง เออ น้องผิงอยู่เอื้อยบ่นี่นะ ดึก <laughs> กำลังคนขี่กับคนอยู่ พุ่นลูกไปทางหน้าเลยเลย ซื้อไปเลยเด้อ ซื้อไปเลย ซื้อไปเลย ยังแตกแตกแตก โดย กราบสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่สุคนเนาะ ก็ยินดีต้อนรับช่องแม่น้องน้ำผิงเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย ตอนนี้พาน้องน้ำผิงมาหลิ้นนำเอื้อยบิว เอื้อยเป็นคนขี่ น้องเป็นคนอยู่ <laughs> ใช้สิไปทางไหน ไปพุ่นบ่ ไปทางไหนลูก ไปทางไหน ลูกก็ให้นำคาดข้าวเลยนะ เอ๊ะ บ่จับลูกไปอยู่เอื้อยปะ ไปไปไป โอ้ บิว บิวเอ้ย แม่ล่ะไปใช้ แม่ไวไปใช้ แม่ไวนะ หืม แม่ไวไปใช้นะ แม่น้องบิวไปใช้ บอกป้าลุงดู แล้วน้องผิงอยู่กับแม่น้องบิวไปใช้
เวียก
ไปเวียก ไปเวียกกับไผลูก
ไปซักจุก
ไปซักจุกกับไผ ไปกับพ่อ พ่อเตียงมาแล้วบ่
เตียงมา
มาแล้ว
ไปแล้ว
โอ้ ใช้ขนมมาแต่ไทยนะ ใช้ของฝากมาแต่ไทยนะ หืม ดึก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  พูดอะ ไปหาน้ำประตูไป ไปน้ำประตูไป ดึกดึก <laughs> ถีบไป ถีบไป อย่าลงคลองเด้อ เอาอีหล่า เอาเขามันตรงๆเด้อ มา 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 แม่บิวไปเวียก ไปซักจุ๊บพุ่นวะ มีแน่เด็กหน่อย มา มา โอ้ แห้งประตูนี่ โอ้ นี่ว่ายังบ่แห้ง ยังเด็กน้อยสองคนนี่ขึ้น มาลูก มาลูก ยู้ขึ้นมา ยู้ขึ้นมา แม่บิวซักจุ๊บ
เก่งแค่มาไกลแท้นี่
ฮะ
เกี่ยวแล้วเกี่ยว
ไป เออ เอาถีบไปนำลูก ถีบไปนำ ถีบไปนำ แก้ว แก้วเด้อ แก้วลงมาลุ่มเด้อ
เกี่ยวพุ่นเด้อ เกี่ยว เกี่ยวไป
แก้วให้หุ่นลูก
เอามา ขึ้นมา ขึ้นมา
ไป นึก ไอ้แก้วอันนี้ แก้วเขามัน แก้วเขามัน
เกี่ยว
เออ
เกี่ยวไป เกี่ยวไป ลง ลงพุ่นไวดอก ลงพุ่น
ลงมาพี้เด้อ แก้วลงมา แก้วลงมา
เกี่ยวไหมเขามันน่ะ ตกน้ำเด้อไป ผมบ่เกี่ยวเขากัน
ห่าน ห่าน
เมื่อยลงพุ่นแฮงบ่เมื่อยเลยบัดนี้
โอ้ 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 สิลงไป น้องพิง แล้วน้องหนองปลาเลยนี่ เจ้าบ่ย่านตกบ่ลูก หึ
เกี่ยวพุ่นนั่งเด้อ
บังเด้อ
เกี่ยวพุ่น เกี่ยวไป เกี่ยว
ไป ลงลูกไป ลงผู้ไป
เออ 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 เออ
เออ อ่านเด้อบัดนี้เด้อ
ไป เออ
เอาตรงๆ เด้อ
มันไกลพุ่นเด้
ซื้อไหม เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา
เออ เดี๋ยวขึ้นหลังไหม
ยังแห้งบ่คักเนาะ
ไปเลย ไปเลย อ๋อ
เก่งแท้ ตบมือด้วย ตบมือเก่งๆ โอ้ย น้องตีบ <laughs> ขึ้นขี่นำเอื้อยบ่ลูก ขึ้นขี่ไว้บิวบ่ ไปใช้น่ะ ฮะ เก็บก้อนแห่บ่ เอียะ เอียะ เอ้ย บิวว่าเอียะ มาเอาลูกปะ ไถ นั่งเลยบาดนี่ ฮะ ไผมาน่ะ
เสื้อ
เสื้อใหญ่บ่ลูก น้องบิวอยากได้บ่ อยากได้ตัวไหน ได้ตัวไหน โอ้ โอ้ เพิ่นมาขายเสื้องามมื้อนี้ เพิ่นมาขายเสื้องามบ่
เข้ามาเลย
เข้ามาเลย เจ้าสิซื้อบ่ เข้ามาเลยนะ
บ่เข้า
บ่เข้า เอาเลยบ่
เอ้ย
มาเลยบ่ กินยังน้ำปลานะ หมากบัว พอเตียงซื้อยังมาให้ล่ะ
ซื้อเสื้อ
เสื้อตัวไหน นี่ โอ้ ซื้อมาให้นุ่งเลยบ่ ซื้อมาจักชุด ซื้อมาจักโต
สี่โต
สี่โต บ่ ให้น้องพิงอีกเด้อตัวหนึ่งเด้อ
เลย
ตัวได้ใช่น้องพิงนะ หืม ตัวนี้ เอ้ย พูด ลูกหลานแม่ <laughs> ลมขี้ตมคักเป็นยัง กินนี่พาไปขี่รถถีบ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้องพิงโดดลงขี้ตม ส่งเปียกเบิดเลย เพชรพดก็ได้เปลี่ยนใหม่ <laughs> เอาส่งมาตัวเดียวซะ อย่าหยอกกันลูก ดิ้นนำกัน ฮักแพงกันลูกละ ฮักแพงกัน ในน้องพิงบ่มาดิ้นนำนะฮะ ว้าย ไม่เพราะเลย บ่ม่วนลูก บ่ม่วน บ่กิด บ่กิด บ่ให้กิดเด้อลูกเด้อ บ่กิด ป้าลุงว่าบ่น่ารักเด้อลูกเด้อ บ่กิด มีหยังก็ให้เว้ากันเด้อลูกเด้อ น้องพิง เอื้อยบิวสิขี่เด้อ เออ ไผสิกิด เออ ดินนำกันลูก นี่เนาะ เออ เอื้อยบิวขี่ น้องพิงยับมา เออ ว้าว ย่าน <laughs> น้องพิงย่าน เฮ้ย เออ น้องพิงย่าน เอ้ย เฮ้ย คนส่งเปียกเอ้ย คนส่งเปียก อย่าเฮ็ดได้ลูก อย่าลุกเลย เอ้ย บิวให้นะฮะ แน่ ดื้อเนาะ น้องพิงนี่ อุ้ย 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 อุ้ย
อะไรป้า แก้วอะไร
แก้วอะไรคือหยังนั่นน่ะ มันคือหยังนั่นน่ะ มาดินนำกันกะ ได้พ่อๆ กันกะกินฮอด มาดินนำกันน่ะ กรีดกรีด แม่ใบยังบ่มาซ้ำ แม่ใบไปกับไผก็ มาน้องบิว แม่ใบกับไผ
แก้วอะไร
แม่ใบไปกับไผ บอกป้าก่อนซะ
แก้
แม่ใบไปกับไผ
ไปกับพ่อ
ไปกับพ่อ เน้ย พ่อมา รถแม่หนีเที่ยวเลยบ่ เอ้ย ไปกับพ่อหั่นล่ะ เฮ็ดอะไร ขอบใจ
ขอบใจ
เออ ฮะ ขอบใจ แซ่บบ่นะ เดี๋ยวกลับมันให้น้องพิงดินเด้อ กลับมันน่ะเด้อ น้องพิงกินบ่ได้แล้วนะ ส่งเปียกเลยเฮ้ยพี่น้องเอ้ย ตกขี้ตมกินนี่ พาอยู่รถถีบเอื้อย <laughs> อยู่ไปอยู่มาตกคลองเลย แม่บิวไปเที่ยวกับพ่อ ไปเที่ยวใช่นาง แม่ได้บอกบ่ไปเที่ยวไสนะ น้องบิวคือบ่ไปนำซะ แม่บ่ให้ไปนำบ่ อันนี้ให้น้องพิงดินลูก <coughs> เออ ให้น้องพิงดิน ใช่ปะ เอ๊ะ เห็นได้ ตัวแพงอยู่บ่น้องพิงนะ แพง อยากไปเที่ยวอยู่บ่ <coughs> ไป พาไป ไปบ่หม่องเฮาไปมื้อน่ะ เป็นอะไรชมบ่ มึงดูค่ะ มึงดูป้า มึงดูค่ะ เอ๊ะ ตัวอะไร ตัวอะไรฮะ ตัว <coughs> คนขี้ตัวเฮ้ย คนขี้ โดยลูก แน่ เจ้าบ่มีส่งนะบัดนี้ แม่เอ้ยบิวไปเอาส่งหน่อยน้องนุ่งนะ มีบ่ส่งเจ้านะ บ่มี
ส่งกัน
ส่งกัน แบ่งให้น้องนุ่งนำหน่อยบ่ลูก
ส่งกัน
บ่ให้บ่ บ่ให้น้องบ่ มาดอก น้องพิงว่าถือมาชุดเดียว เปียกซ้ำสงกรานต์บ่ให้เพิ่นว่า ส่งบิวมีหลายบ่ บ่มีหลาย มีจักโต จักโต ชี้มือมึงดู มีจักโต สอง นับมือมึงดู นับมือมึงดู หนึ่ง น้องว่าวดู เอ้ย เอาลูกละแม่ ของไผนี่นะ ไผมานี่ หึ อ่ะ กินได้บ่ อ้าว น้องพิง อย่าเฮ็ดของเอ้ยบิวลูก แน่ อาจารย์เก็บกินไปนี่แหละบาดนี้ <laughs> นี่ อยู่ในถุงดีๆ บ่มักเนาะบิวเนาะ เบิ่งหุ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแล้วหั่น น้องบิวหั่นบ่ได้ดื้อส่ำน้องพิงซ้ำ น้องพิงน่ะแสบกว่าอีก ไผยิ้มหวานสองคนนี่ ฮะ ยิ้มหวานดู นี่ <laughs> แม่ใบบ่มานอนนำแม่ตู้บ่ บ่แลงนะ นอนนำแม่ตู้ นอนนำแม่ตู้ ฮะ โอ้ เป็นเสียงไผมาดิ น้องพิงนี่ จ้าเอ สบายดี ทางสาวมอนเพิ่น
เลย
อยากได้บ่
อยากได้เอาไปได้ยังไงบ่
<laughs> บ่ อยากได้เป็นลูกเจ้าของ
โอ้ย ไผบ่อยากให้ บ่อยากอยู่นำเลยนี่ แล้วป้าว่าอยากได้บ่ มันสิบืนไปได้บ่เนี่ย
บืนไปเลยบัดนี้
เออ บืนไปเลย ย่านเลย
มาแน่นาย อยู่นำเพิ่นก่อนลูก
อยู่นำป้าก่อนปะ เบิ่งนำป้าบ่
เนี่ยบ่
ลูกสาวป้าว่าป้าก็บ่มีหยังเนาะ ป้าทุกข์จนบ่มีเฮือนอยู่ก็ยังสิเอาหลานไปเลี้ยง โอ้ย พอดีตายพอดี
เป็นภาระเพิ่มบ่ <laughs> บ่ลงลูกหล่ะ บ่ลง บ่ลงเด้อ อยู่นำป้าเด้อ จะมายังอะนะ
มาซื้อ มาเซ็นนะ บ่แม่นมาซื้อ
มาเซ็น
มาเซ็นนะ เซ็น
โอ้ บ่ มาซื้อเดี๋ยวเพิ่นสิให้บ่
เซ็นแปรงสีฟัน ไม้ปันหู
โดย ใครดอกเพิ่นฮ้านเพิ่นจะดีอยู่ เวลามีจังมาจ่าย
เซ็นฮ้านผู้เพิ่นใจบุญใจดีพี่แหละ
โดย เมียวนี้กะเอาจังมาให้เพิ่น
เลย ผู้ได้เกี่ยวข้าวรับจ้างผู้ได้ ข้าวก็
ใครเอาข้าวเริ่มมันเขียว อันเริ่มเดืองมันเขียว
เลย
เนาะ โดย ไปลูก ไปดินะเว้ย บีไว้ลูกไป ให้
ใช่ใช่ใช่
ใช่ลูก ใช่ใช่ เมือบ่ เมือนำป้าบ่
ทางป้าเมือผู้มืดอันน่ะ
ใช่จะมาได้นะ
ย่างมา
ย่างมา ป๊อโต บักไกลหนึ่งผู้
ไกลผู้ ไกลพาให้
มืดตื้อ
ตามคันนาเมือ
ตามคันนา บ่ต้องตกไฮ่นาเด้อ เมื่อกี้น้องพิงยังตกอันขี้ตม
ไม่อยากไปนำแม่
อยากไป ไปด้วยบิวลูกไป แน่มึงรถคันใดมากับบ่แม่นแม่น้องบิว
แม่น้องบิวเพิ่นไป
ไป แม่น้องบิวว่า น้องบิวเพิ่นว่าแม่เพิ่นไปเที่ยวกับพ่อ
มาเห็นเพิ่นเนาะ
ไปลูก เออ
สิมาต้อนเพิ่นอีกแล้ว มาต้อนเพิ่น นักกินขนมนำเพิ่นอีกแล้ว เพิ่นมา
คือกันว่าสิมาต้อนเพิ่นน่ะ บ่พ้อทั้งสอง บ่พ้อคือกัน
คือกันซะ
โดย มีหยังอะนะ มาแต่ป้าสิเมือได้ค่ำเลยลูกมา
ป้าสิเมือได้จ้ะเด้อ ป้าเมือเด้อ
บ๊ายบายป้าก่อน บ๊ายบาย
สบายดี สบายดี สบายดีป้าลูกอะ เลย
โดย โอเค
ค่ำแล้ว
ค่ำแล้วพุ่น หลานสาวก็เมือแล้วพุ่น เมือแล้วนาง ได้ยังอะน่ะ
บอกเอ้ยนะแม่ แต่อีนี่นะ อยากไปนะแม่ อยากไปนะแม่
ไผมานะลูก ไผมานะ โอ้ ไผมานั่น มาแล้ว มาแล้ว เส้นบิวว่าพ่อแม่ไปเที่ยวนะ
ตกเลย
ป้า ป้า ไปต้อน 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 มากับป้าพี่ มากับป้าพี่ ฝุ่นลานชาวสิลงดาวเฮ้ย เย่ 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 ดีใจนะ ดีใจนะ ดีใจนะลูก แม่ มา มาน้องบิว ขี่คอ มาลูกไป มากอดคอไป มาไว้ เอ้า บ่ไปวะซะ หึ อีหล่าบ่ไปนำป้าบ่
มันจะยืมรถเจ้าเมื่อ
มากอด เออ กอด กอดแน่นๆเด้อ กอดแน่นๆ กอดแน่นๆ ลิงเกาะสองตัว กอดแน่น กอดแน่น แบบเดียวกับอยู่แคมป์ของเด้อเนี่ย
ก็ไปเจหัว
เฮ้ย กอดแน่น กอดแน่น
เดี๋ยวหัวหน้าจะก่อนแม่เผื่อมันสิ
ไป แซมดูค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปนะ
ไปยิ้มหวานดู
ไปยิ้มหวานนะ
อ่ะ ลง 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 ลงมานี่
เมื่อก่อน เมื่อก่อน
โดย
สบายดี
ได้ ขอยยังอยู่กล้องหน้าอยู่สะท้องเลย <laughs> สบายดี โดย
หมากบัว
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 อ่ะ รับ รับ รับแน่นี่ รับลูกสาวเจ้าเนี่ย เบิร์นอยากลงน้ำอยู่นี่ ส่งเปียก
เนี่ยบ่
ตกขี้ตมอยู่คลองน่ะ กระเบื้อย
บ่ ตกขี้ตมอ่ะ
น้องตกขี้ตมบ่ลูก
เอื้อยขี่รถถีบเนาะ มีคนอยู่
ขี่รถถีบ มา เอาให้นี่เสือคือกันแท้นี่
เอาให้แน่
สีเดียวกันเลยดิ สีม่วง
ส่งเปียกเลย ซักไว้อยู่
ยากบ่ลูก
เพราะว่าส่งน้องบิวมาแน่ เพิ่นบ่ เพิ่นน่ะส่งน้องบิว
แกน้องกินน้ำหน่อย
ส่งบิวเพิ่นน่ะ
บันการฮักบันการคนหัวลูก
ใช่ใช่
เจ้าสิไงล่ะ
มีหยังแน่นี่
มีหยัง
ฮะ
ชื่อแคมทางนี่
สิเมือเลย
เป็นยันทีเลย
ทำเลย
ผี แบบไรผีนะมาแบบไรนี่ ฮะ
คือข่อย
คือข่อย เออ น่ะ คือเจ้านี่ โอ้ย คือเจ้าผีมาโลด บ่ย้านดอกจ้ะ
ข่อยย้านเจอเพื่อน เพื่อนอุ้มลูกถ่ายนะ เพื่อนอุ้มลูกถ่ายได้ค่ะ
ไป ทางหน้าทางหลังบ่จักติ
ให้ลูกเอ้ย ลูกนั่งข้างหน้าเลย ดิ ไปที่นั่งข้างหลังก่อน
เมือแล้ว เอารถเพิ่นไปยัง
ตาย แปลงเพิ่นก็บ่แปลงให้
แม่อ้วนขี่เมือแล้ว แม่อ้วนมาส่งลูก
แปลงมันหยัง
เออ เพิ่นยังเป็นเดือนมันจะ
สายตา
แม่อ้วนยืมรถ
สายตา แม่อ้วนยืมรถประตูเมือแล้ว มื้ออื่นแม่ตู้ แม่อ้วนเอามาให้
แม่อ้วนเอามาลูก
ใครวะ
งงๆ เฮ็ดทำหน้างงๆ
โอ้ย
โอ้ย
ยังดี โอ้ย แพ้ลูกแท้ เอาดู
ใช่เจ้าว่าแม่ไปเที่ยวกับพ่อนะ
อ๋อ เจ้าว่าแม่ไปเที่ยวพ่อบ่ เอาว่า
เอ้ นี่เบิ่งคลิปกับมีนี่ หลักฐานมีอยู่นี่
ตัว
เอ้ย ดัว เออนะ นั่งกับเจือแล้วหงายเงิบแล้วฮะ
คือตกหัว คือเอ้ยพันเด้อ
เขียนตัวแต่น้อยแท้
ตัวป้าชื่อ
เขียนตัวแต่น้อยแท้เจ๊
ตัวป้า
เอ้ยพันตกอยู่ไส
แม่ใบไปไส แม่ใบไปเที่ยวพุ่นน่ะ
ตัว
ไปแทงก้น ไปกับไผ ไปกับพ่อ
บ่ ไปตัวป้าบ่ เอ๊ะ เบิ่งหน้า
เคยตัวเราอะ ไปแทงก้นวะ
เฮ้ย น้องบิวคือบ่ไป บ่ไป อยากให้ป้าบ่พาไปนะ
ให้ป้าพาไปบ่
แทงก้น
ฮะ
ไปบ่
ได้ของฝากจากให้พ่ออัน จากพ่อเตียงให้ป้านะ มีอยู่บ่
มีบ่
หืม
เนอะ
โอ้
เออ ดึงบ่ได้ มันมาดึง
มันปักมือเด้อ
ตู้ดึงให้มาลูกมา
อันนี้อ่ะ อันไหนมันเนี่ย
เบ้อสิดึงให้
กล่องยังแถวนี้นะ คือน้ำ
กล่องนั่นดิ กินไหม
โรตี
โรตีซาลาเปา
โอ้ มีแต่ของอันใด <coughs> อวบๆ ทั้งนั้นเลย มีแต่เพิ่มน้ำหนัก
นั่นน่ะ ให้อ่ะ อ่ะฮะ ยังครบเลย อ่ะ
ใช่
ดอกบัวกินกี่นี่ของใครมาฮะ
ของเฮา
ของน้องพิงเอามา
น้องพิงเอามา
พ่อถามสมอนจักได้ทำจักเหรอ
ไป
ถามสมอนเราดอกบัวนี่ให้มาจักได้ทำจักเหรอ
โอ้ สมอนเพิ่นว่าเพิ่นมาเซ็นเมื่อกี้นี่ค่ะนะ
เซ็นนะ เซ็นทางจดแม่นนะ
มันมีคนเส้นหลายแท้มานี่
มันเส้นหลายบ่
เออ ใช่
ถ้าว่าเปิดหัวตอนเช้าเส้นนี่แม่นเบิดมื้อเลยได้ สบาย ทำเจ้าเฮงแบบว่าก้อนใหญ่ๆ แน่นี่ มารถ มาก็ได้ใหญ่คือกัน มาเรื่อยๆ บาดนี้ ไม่สิ พริกแดง มะนาว
จินลา มันใช้กินแดง
จินดาบ่
เออ คือเก๋เล็กเขียนบ่ดูแท้
รถไอ้ โดย ป้าบัดนี้ โทรให้พ่อน้ำผิงมารับก่อน บัดนี้ค่ำแล้ว น้ำผิงเนาะ เมือบ่ลูก
มืดแล้ว
เฮ็ดไรเฮ็ดผีปุยให้ป้าเบิ่งแหน่
เว้ย เฮ้ย น้องผิงย่านบ่ได้ น้องผิงย่านบ่ได้บัดนี้ น้องผิงย่าน ย่าน ย่าน ย่าน
ย่านได้ไหม ย่านดู
น้องผิงย่านบ่ได้ดู กอดเด้อกอดเด้อ น้องผิงย่านบ่ได้นะ อุ้ย อุ้ย บ่ได้นะ วาย <laughs> โดย ป้า สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว กราบสบายดี สบายดีก็ลูกล่ะ
สบายดี
สบายดีก็ลูก
สวัสดีค่ะ
เอาอีดีลูก เอาอีดี
งามๆ งามๆ
สวัสดีค่ะ สบายดีป้าลุง โดย
มาดู
น้องพิงได้สะลูก ทูจาก่อน
จาก่อน ทูจากล้องก่อน วางลง หมากบัวนี่วางลง เอ้ย เด้อ เด้อ อันนี้นะ
โดย ไปแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายด้วยค่ะ
มาแก้มา มาแก้ให้ลูกมา